คุณรู้หรือเปล่า ว่าวันนั้นที่คุณกับเขาบังเอิญได้เจอกัน มันดูรวดเร็วปุบปับฉับพลันยังไงก็ไม่รู้นะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเสียดายจังเลยที่วันนั้นมันดูทุกสิ่งทุกอย่างมันดูรวดเร็วจนเกินไปนะ เจอกันวันนั้นต้องบอกเลยความรู้สึกของเขาอยากเจอคุณอีก รู้สึกว่าวันนั้นมันปุบปับฉับพลันเกินไป รู้สึกว่าวันนั้นมันรวดเร็วเกินไปอ่ะนะ บังเอิญเจอกันวันนั้นต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้นมันคิดถึงอีกแล้ว อีกแล้วที่งานเจเจ็บที่หัวใจมันสั่น ยังอยากคิดถึงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะดูจากพลังงานตรงนี้ ต้องบอกเลยนะบังเอิญเจอกันวันนั้นที่คุณกับเขาได้เจอกันต้องบอกเลยว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณอีกแล้วอ่ะ คิดถึงอีกแล้วนะรู้สึกว่าวันนั้นที่เจอกันมันปุบปับฉับพลันจังเลยมันรวดเร็วจังเลยมันแบบไวจังเลย อยากจะย้อนเวลาหวนคืนกลับไปนะอยากจะไปเจอกันใหม่อยากจะมีเวลามากกว่านี้ ดูเหมือนเขาทำตัวเองไม่ค่อยถูกเหมือนกันเจอกันวันนั้นนะทำตัวไม่ค่อยถูกก็เลยเหมือนกับเจอกันแบบเร็วๆอะไรเร็วๆมูฟเร็วนะเจอกันแบบปุบปับฉับพลันแล้วก็แบบเจอกันแป๊บเดียวนิดเดียวแล้วก็ต้องแยกย้ายกันแล้วนะมันทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณจังเลยอยากย้อนเวลากลับไปทำให้ดีกว่านี้อยากย้อนเวลากลับไปมีเวลามากกว่า มีเวลาให้กันมากกว่านี้นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เจอกันวันนั้นบังเอิญเจอกันวันนั้นนะมันทำให้เขาคิดถึงคุณแล้วก็รู้สึกเสียดายที่ได้คุยกันน้อยเหลือเกินหรืออยู่ด้วยกันน้อยเหลือเกินและเขาก็กลับมาเอาแต่นั่งส่องคุณนะคะ โอ้ยคิดถึงนะดูจากพลังงานตรงนี้เอาแต่ส่องเลยเพราะว่ารู้สึกเสียดายจังเลยที่วันนั้นเจอกันน้อยไปหรือได้คุยกันน้อยเกินไปหรือได้อยู่กันน้อยเกินไปนะโอ้เสียดายแล้วก็อยากเจอคุณอีกเร็วๆไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเจอกันอีกทีเมื่อไหร่อย่างไรแต่ที่แน่ๆและแน่ใจคือต้องบอกเลยว่าตอนนี้ภายในหัวใจมันคิดถึงคุณอีกแล้วค่ะ